ครับยังอยู่กับรายการแทนคุณแผ่นดินนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมากับคุณมานะเซียนสันเทียนะครับหมอดินอาสานะครับซึ่งทำทฤษฎีรูปโอ่งรวมถึง เกษตรพอเพียงนะครับมีการปลูกพืชไร่ผสมผสานและยังได้มีการต่อยอดนะครับการนำเอา หญ้าแฝกมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับคุณมานะครับโครงการจัดตั้งศูนย์ฝึกอาชีพการมีงานทำ นะครับอันนี้ลงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2556 อันนี้เป็น
ครับ
ที่ศูนย์นี้แต่งตั้งเองหรือหน่วยงานไหนมาแต่งตั้งฮะ
หน่วยงานนี้พอเขาเห็นในเรื่องของการรวมกลุ่มของเราทำเขาก็ให้หมู่บ้านอื่นเนี่ยมาเรียนรู้กับเราเขาก็บอกว่าเอ๊ะตรงนี้เป็นศูนย์ได้ไหม
อืม อ่า
เพื่อเป็น วิทยาทานถ่ายทอดให้เครือข่ายคนบ้านอื่นได้มาเรียนรู้กับเรา
ครับ อืม
อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็
พอตั้งเป็นศูนย์แล้วเขาให้อะไรเราบ้างอะ
ตัวนี้เขาก็ถามว่าเราต้องการอะไรบ้างแต่เราก็ยังไม่ได้บอกไป
อืมอืม ครับ
ว่าเราจะต้องการอะไรแต่สิ่งหนึ่ง
แต่เขาพร้อมที่จะสนับสนุน
พร้อมละ
พร้อม
ก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะพากลุ่มเป้าหมายนี้เข้ามาเรียนรู้ก็ขอให้ทีมของเราเนี่ยมาช่วยเป็นครูสอน
อืม อืมอืม
แล้ว เข้ามา รับเข้ามาเป็นเครือข่าย
ครับ
อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็บอกว่ายินดีตอนนี้เราก็กำลัง สร้างคนเข้ามาเป็นครูเพราะกิจกรรมเรามองดูรู้แล้วว่าในอนาคตเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเข้ามาเรียนรู้กับเราเยอะ
อืมอืม
ตอนนี้ก็โรงเรียน3โรง
ครับ
เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์
อืมอืม
เราก็ต้องเตรียมคนมาถ่ายทอดให้เด็ก
ครับ
ในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมด
อืม
ตั้งแต่การปลูกจนมาถึงการสร้างผลิตภัณฑ์
ครับ
ในส่วนที่2ก็คือในส่วนของกลุ่มแม่บ้าน
ครับ
กลุ่มแม่บ้านที่เป็นหมู่บ้านอื่นอย่างเงี้ยที่ไม่ได้อยู่กลุ่มเป้าหมายที่เราไปส่งเสริมไว้
อืม ครับ
ตัวนี้เขาก็เข้ามาเรียนรู้กับเราเราก็ต้อง
ครับ
ให้เขามาเรียนรู้ในเรื่องของทักษะ พื้นฐานตั้งแต่การ เก็บใบ การย้อมสีการทำวัตถุดิบการขึ้นผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆวันนี้เราก็
ครับ อืม ครับ
มีครูอยู่ทั้งหมด อยู่5คน
ครับ
ปกติเราจะมีอยู่8คน
อ๋อครับๆครับ
วันนี้ก็ มาช่วยกันทำเพราะวันนี้ มันมีงานออเดอร์รอเราอยู่
อืมๆ
ก็ต้องเร่งมือกันนิดนึง
ครับกลุ่มเครือข่ายคนรักหญ้าแฝกเนี่ยมีเยอะไหมครับตอนนี้ขนาดไหน
นะครับ ในจังหวัดของเราเนี่ยมีอยู่แค่3อำเภอ
3อำเภอครับอำเภออะไรบ้างครับ
ครับใน ก็จะมีโนนไทย
ครับ
แล้วก็จะมีคอนบุรีแล้วก็จะมีอำเภอด่านเกวียน
อืม ครับ
อันนี้
จำทราบนับจำนวนคนเยอะไหม
จำนวนคนตอนนี้เนี่ยถ้าในเรื่องของผลิตภัณฑ์เรามีอยู่ 30กว่าคน
อืมฮะฮะฮะ
แต่ในเรื่องของคนปลูกเนี่ยเรามีอยู่ 3,000 กว่าคน
โอ้
ครับ
ฮะฮะอันนี้อยู่ในเครือข่าย
อันนี้ที่ อยู่ในเครือข่ายเรา
แล้วก็เข้ามาเรียนรู้
ครับ แล้วก็
แล้ว
เข้าไปในโรงเรียนสถานศึกษาเนี่ย มีอยู่3โรง
อืมอืม
ก็จะมีโรงเรียนโนนไทยคุรุ
ครับ
เป็นโรงเรียนมัธยม โรงเรียนที่2ก็คือโรงเรียนโนนไทยเป็นโรงเรียนประถม
ครับ ฮะ
แล้วก็โรงเรียนบ้านใหม่โคกผมก็จะมีอยู่แค่3โรง
อืม ครับนอกจากเราปลูกหญ้าแฝกแล้วนะครับในการที่จะใช้คลุมดินแล้วก็เอารากมันเนี่ยที่เราไม่ใช้เนี่ยนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
นะครับพอมันให้มันย่อยสลายเพื่อที่จะ ทำให้ดินที่มันเสื่อมสภาพเนี่ยกลับมีสภาพดังเดิม
ครับ
เรายังทำอะไรได้อีกนะครับเพราะผมเห็นเนี่ยนะครับที่มีอยู่เนี่ย
อ่า
อันนี้คือหญ้าแฝกเหมือนกัน
หญ้าแฝกอันนี้ก็คือในเรื่องของ
เป็นอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมาหรือนำมาจากไหน
อันนี้เราเก็บเกี่ยวในสวนของเรา
เก็บเกี่ยวในสวนเอง
ในสวน
นะครับ
อันนี้ก็คือลักษณะว่า พออายุ สามารถใช้ทำผลิตภัณฑ์ได้เราก็เกี่ยวเข้ามาปุ๊บเราก็มาต้มน้ำเกลือ
ครับ อืม ครับ
พอต้มน้ำเกลือเสร็จปุ๊บเราก็มาตาก
คืออายุมันนี้ต้องเท่าไหร่
อย่างน้อย45วันขึ้นไป
45 วัน
แต่ก็ไม่เกิน
ก็คือดูว่ามันสูงขนาดนี้แหละใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับโดยประมาณ
อ๋อฮะฮะ
สังเกตด้วยสายตา
อืมครับก็จะมีกระบวนการต่างๆนะฮะมีสีดำบ้างสีน้ำเงินเดี๋ยวเราไปถามกับครูดีกว่า
ครับเชิญ
นะฮะครูซึ่งทำหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วนะครับว่าทำอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับครับ เดี๋ยวถามนี้ก่อนนะครับ คุณกองศิลป์ใช่ไหมฮะคุณกองศิลป์เป็นครูอยู่นี่มานานหรือยังครับ
ค่ะ ก็ได้ประมาณ เข้าปีที่2ค่ะ
เข้าปีที่2
ค่ะ
นะครับหน้าที่หลักนี่คืออะไรฮะ
หน้าที่หลักเลย
หน้าที่หลักเป็นครู ครับ
<laughs> จะเรียกว่าไง
ก็
เรียกไม่ถูก
ย้อมใช่ไหมฮะกระบวนการของมันจะต้องทำยังไงก่อนฮะพอได้หญ้าแฝกมา
ค่ะค่ะค่ะ ได้ยาแฝกมาแล้วเราก็มาต้มค่ะ
ต้ม
ค่ะ
ใช้ต้มกี่ชั่วโมงฮะ
ต้มประมาณ สัก ไม่ถึง5 นาทีค่ะ
ไม่ถึง5 นาทีต้มนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อให้มันอ่อนนุ่มหรือยังไง
เพื่อให้มันเหนียวนุ่มค่ะ
อ๋อให้มันเหนียวนุ่มให้มันยืดหยุ่น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเวลา
ไม่ให้มัน
ไม่ให้มันแข็ง
ไม่ให้มันไม่ให้มันแข็งแล้วก็ไม่ให้มันหัก
นะครับต้มเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อฮะ
เราเอาไป นี่แหละค่ะ
เอาไปตาก
มาทำ ตากพอหมาดๆได้เราก็เอามาทำผลิตภัณฑ์ได้
อ๋อมาทำผลิตภัณฑ์
ค่ะ
นะครับถ้ามันแห้งไปก็ไม่ดี
มันไม่ดีค่ะ
มันไม่ดีนะฮะมันก็จะแตกนะครับตอนนี้พี่กองศิลป์นี่ทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย
ลูก งอบค่ะ
อ๋อลูกมอบมอบก็คือหมวกของชาวนาใช่ไหมฮะ
งอบงอบ ค่ะ ค่ะ
หมวกของชาวนาใบเล็กๆอันนี้เป็นของที่ระลึกมากกว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ มันจะเป็นของโชว์ค่ะ
ของโชว์ใช่ไหมฮะเอามาโชว์อันนี้เราก็มีการขึ้นรูปก่อนนะฮะอันนี้เป็นอะไรที่ขึ้นรูปมาเป็นดิน
ค่ะ เป็นดินเผาด่านเกวียนค่ะ
อ๋อดินเผาด่านเกวียนเอามาขึ้นรูป
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เอามาลองเพื่อที่จะขึ้นรูปเอาไว้ นะฮะ อันนี้ ชิ้นหนึ่งเนี่ยอย่างมอบเนี่ยใช้เวลาอันหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานไหมฮะ ในการที่จะแปรรูปมัน
ถ้า อ๋ออันนี้ เต็มวันแล้วค่ะยังไม่ได้พอ3รอบเลยค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อนี่ต้องไปใช้ต้องงานฝีมือจริงๆนะครับเพราะว่าต้องพันต้องโอ้โห
ค่ะ
ฮะ
วันหนึ่งไม่ได้พอ3รอบ
ฮะวันหนึ่งไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงนะฮะอันหนึ่งนี่ใช้กี่วันฮะเอางี้ดีกว่า
ถ้าเราจะทำใบ ใหญ่หน่อยก็ 4-5 วัน
4-5 วัน
ค่ะ
โอ้โห แล้วจำหน่ายเท่าไหร่ฮะราคาเท่าไหร่มอบตัวนี้
ถ้ามันใบใหญ่ก็ 1,300 1,400
1,300โอ้โหแพงขนาดนี้
ค่ะ
โอ้โห ขนาดนี้แพงเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ถ้าใบเล็กๆก็ ลดหลั่นตามราคา
ลดหลั่นขึ้นอยู่กับขนาด
ค่ะขึ้นอยู่กับขนาด
นะครับ อ่ะคุณสมใจบ้างคุณสมใจ
ค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่ฮะ
กำลังทำทรงแจกันนะคะ
ส่งแจกัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นด่านเกวียนอีกแล้วดิ
ดันเกวียนค่ะ
ใช่ไหมฮะไปซื้อดินเผาจากด่านเกวียนมาแล้วมาขึ้นรูป
ค่ะ ค่ะมันขึ้นรูปค่ะ
นะครับ ซื้อมานี่จริงๆแล้วตัวดินเผาเองเนี่ยมันราคามันเท่าไหร่
ก็ประมาณ10 บาท 10 กว่าบาทค่ะ
10 บาท 10 บาทแล้วก็มาทำเนี่ยนะครับขึ้นรูปนะครับมามีการใช้อันนี้เป็น handmade จริงๆนะท่านผู้ชมฮะก็จะเป็นลายอันนี้เป็นลายเกลียวธรรมดา
ค่ะเป็นเกลียวธรรมดาค่ะ
ใช่ไหมฮะ เป็นเกลียวธรรมดาแล้วก็ยกสูงอันนี้เขาเรียก
ค่ะ
อะไรฮะคนโทน้ำใช่ไหม
ค่ะจะคล้ายๆ contour ค่ะ
ที่สมัยก่อนจะมีไว้หน้าบ้าน
ค่ะ
นะฮะแต่นี่ทำให้มัน ดูมีราคามากขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็จะต้องผ่านรอบเลยใช่ไหมฮะ
พันรอบเลยค่ะ
ใช้เวลาอันนี้อันเล็กๆขนาดนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณวันหนึ่งได้ค่ะ
วันหนึ่ง
ค่ะ
ขายเท่าไหร่เอางี้
ก็ประมาณ100 กว่าบาทค่ะ
100 กว่าบาท
ค่ะ
จากอันนี้10 บาทเนี่ยขึ้นมาเป็น100
ค่ะ
กว่าบาท
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยได้กี่ชิ้น
ก็ประมาณชิ้นเดียวอะค่ะค่ะ
ชิ้นเดียว อ๋อแต่ก็ไม่ได้ ทำตลอดนะฮะบางทีก็ว่างก็เข้าไปทำงานบ้านบ้าง
ไม่ได้ทำตลอดค่ะ ค่ะค่ะ
ไปบ้านบ้างไปดูไร่บ้าง
ค่ะเพราะปกติเราก็เป็นแม่บ้านแล้วก็ทำไร่ทำนาอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นลักษณะเป็นงานเสริมเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ค่ะอาชีพเสริมค่ะ
นะฮะอันนี้ก็คือกระบวนการของการย้อมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ยังไงเนี่ยพอได้หญ้าแฝกมาเราย้อมกันยังไงฮะ นะฮะ
เรามาต้มน้ำ
ครับต้มน้ำเนี่ยฮะ
แล้วใช้ ค่ะ
แล้ว
ใช้สีย้อมกก
ครับ
เทลงใส่น้ำเดือดๆมันแห้งค่ะ
คือเดิมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เอามันแห้ง
ตากแห้งแดด
เอาไปตากแห้งก่อน
แห้งแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้มันย้อมแล้ว นี่คือย้อมแล้วใช่ไหมฮะ
นี่ย้อมแล้วค่ะ
อ๋อ ฮะย้อมแล้วเป็นสีอันนี้ก็ย้อมสีเขียวนี่สีนี่มาจากไหน
อ๋อสีตลาดค่ะท้องตลาด
สีวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ธรรมดาเนี่ยใช่ไหมฮะไม่ใช่ อันนี้ก็สีแดงนะฮะ
สีแดง
ก็ย้อมแล้วก็ที่ต้องมาแช่เพื่อที่จะมันทำให้ถักง่ายขึ้นให้มันอ่อน
ให้มันอ่อนค่ะให้มันอ่อนค่ะ
อ๋อฮะ อันนี้ก็เป็น นะฮะขั้นตอนวิธี นะครับ การในการที่จะทำ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจาก นะครับหญ้าแฝก
ใบหญ้าแฝกค่ะ
นะครับใบหญ้าแฝกนะครับอ่ะพี่เฉลยหน่อยพี่เฉลยหน่อย ครับอ่ะพี่ติ๋มนี่พี่ติ๋มนี่อ่ะพี่ติ๋มทำอะไรอยู่ฮะพี่ติ๋ม
ถักเออ ทรงอะไรล่ะ
ครับ
ขาทรงบาทค่ะ
ทรงบาทค่ะ
อันนี้ทรงบาทเหรอไหนดูฮะ อ๋อนี่เป็นรูปบาทนะฮะ
เครื่อง
ก็เป็นคล้ายๆชาม
ค่ะ
คล้ายๆชามนะฮะ
ค่ะ
ก็จากด่านเกวียนอีก
ค่ะ
ซื้อเหมามา
ซื้อเหมามาค่ะเป็นชิ้น
ทั้งหมด อันนี้เป็นออเดอร์หรือเขาสั่งมาทำเป็นเฉพาะหรือว่ามีเป็นแบบที่เราคิดว่ามันน่าจะ
เป็นแม่แบบก่อนค่ะ
ขายได้ อ๋อเป็นแม่แบบก่อน
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้วางตลาด
ค่ะ
ว่างั้นเถอะ
วางแล้วค่ะ
วางแล้ว
วางแล้วแต่ทางนี้ก็ทำ
วางที่พารากอนค่ะ
อ๋อวางที่พารากอนเลย
ค่ะของพัดพัดส่งเข้าไป
ค่ะ
นะครับอันนี้เราตัวมันจะสูงกว่า
แล้วล็อตหนึ่งค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้หรือเปล่าฮะที่จะทำออกมา คล้ายกันป่ะ
อันนี้ทรงนี้ค่ะ
อันนี้สองนี้
อ๋อนี่ทรงนี้นะฮะอ๋อครับครับนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ นะฮะ และอันนี้มันต้องใช้เวลาทอนานขนาดไหนฮะ อันนี้ลายด
คงหลายวันนะคะ
ูลายเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน
ค่ะ
เพียงแต่สลับสี
คง
สลับสีลวดลาย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะสลับสีลวดลาย
อันนี้วันหนึ่งเต็มๆค่ะเนี่ย
นี่วันหนึ่งเต็ม
ค่ะ
วันหนึ่งไม่ได้ผล
ๆนะฮะอันนี้จะต้องทอกี่ชั้นฮะ
ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
8
8 ชั้น
ก็ประมาณ10ชั้นชิ้นใหญ่นี่
12
ไหม
ประมาณ10 ชั้นใช่ไหมฮะ
10 กว่าชั้นค่ะ
ค่ะ
โอ้โห10 ชั้นอันลายระหว่างลายเกลียวกับลายแบบนี้อันไหนยากง่ายกับต่อกันหรือว่าเหมือนกัน
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าสลับ
กันค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
มันยากอยู่ที่เรา
ว่าใช้กี่เส้น
ใช่
ใช้เส้นถ้าเส้นเดียวอย่างนี้มันก็ง่ายกว่า
ครับเส้นเดียวอันนี้มาหลายเส้น
อันนี้มันหลายเส้นกันสองเส้น
เส้นค่ะ
ใช่ไหมก็เหมือนถักเปีย
ค่ะ
ถูกไหมฮะจะทำให้มันกี่ลายกี่เส้นเป็นเกลียวกี่แบบ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฮะ พี่ เฉลยพี่เฉลยพี่เฉลยพี่เฉลยนี่มีอุปกรณ์ เก้าอี้
เก้าอี้
เล่นเก้าอี้เลยแต่เขาไว้นั่งนะฮะ
หาของ อันไหนใกล้มือเอาอันนั้นแหละค่ะ
อันนี้เขาเอาไว้นั่งอะพี่เฉลยเอามาทำอะไรฮะเนี่ย
พัน
มันเกลียว
พันเกลียว
พันเกลียว
ค่ะ
อ๋อทำเป็นคล้ายๆทำเป็นได้
ค่ะ
อ๋ออันนี้เล็กกว่าอีกนะฮะเล็กกว่าอีกอันนี้ทำยังไงให้มันเล็กได้ถึงขนาดนี้ฮะ
ก็ พันคลึงคลึงเข้าหากันเลยค่ะ
ก็คือไงแล้วกรณีถ้ามันขาดล่ะ
มันขาดก็ต่อ
ต่อใช้อะไรต่อฮะ
ก็ต่อไปในตัว
อ๋อก็คือมัดทับไป
เนี่ยวิธีต่อ เราจะเอามาเนี่ยแล้วเราก็บิด
ครับ
บิดแล้วก็มันก็ มันจะอยู่
อ๋อ ก็จะต่อกันเลย
ค่ะมันจะต่อกันเลย
นะฮะบิดแล้วมัดเป็นเกลียวคล้ายๆแบบบล็อก
ค่ะ
คล้ายๆแบบบล็อกมันไว้อันนี้เป็นเส้นเล็กมากๆนะฮะไม่เชื่อว่าหญ้าแฝกจะสามารถที่จะทำเป็นเกลียวเล็กได้ขนาดนี้อันนี้3 ชั้นใช่ไหม
เล็กกว่านี้ก็มีค่ะ
เล็กกว่านี้ก็มีนะฮะนี่โอ้นี่เล็กกว่านะฮะขอดูนะฮะ
นี่ค่ะ
นะฮะโอ้นี่เล็กจริงๆอันนี้ก็เป็นเกลียวเหมือนกันอันนี้ทำเกลียวมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เล็กมาก
ค่ะ เกี่ยว เกี่ยว ค่ะ
เล็กมากนะฮะใหญ่กว่าเส้นผมนิดหน่อย
เพราะว่าทำเล็กแบบนี้ก็มา ร้อยอันนี้ไงคะ
ก็มาใช้กับของเล็กๆอ๋อมาร้อยลูกปัดแบบนี้หรือเปล่าฮะลูกปัด
ค่ะ ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่
ค่ะ ถ้าทำเส้นโตมันก็
นี่แหละฮะลูกปัด
ร้อยไม่ได้ค่ะ
อ๋อเอาไว้ร้อยลูกปัด
ค่ะ
อันนี้ลูกปัดนี่เราซื้อมาต่างหาก
ค่ะ
ไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่นี่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าใช้หญ้าแฝกนี่เป็นตัวร้อย
ค่ะ
ฮะ
ที่อันนี้เขาก็ทำนี่ไงค่ะ
ครับเดี๋ยวผม
นี่
ตัวอย่างไหม อันนี้แบบนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะเนี่ย
อ๋อนี่แหละฮะ
ค่ะ
ก็สวยเป็นรูปตุ๊กตุนตุ๊กตา
ทำพวงกุญแจ
ครับ เพียงแต่ว่าเราไปซื้อพวกไอตัวลูกปัดนี้เข้ามาทำให้มาดู
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันมีสีสันมากขึ้น
ค่ะ แต่ข้างในเราก็เก็บลูก หูกวางอะไร
อ๋อ
ลูกหมาก
ลูกหมากลูกผลไม้ต่างๆที่มันแห้งแล้วเอามาดัดแปลง
ค่ะเราไม่ต้องลงทุนลงทุนแต่
นะครับนวัตกรรมมัน ไม่ต้องลงทุน
ลูกปัดอะไร
กับ
ตาเช่นตานี่ก็เราก็ เก็บเมล็ดละกำ
เมล็ดละกำ
ค่ะ
นะครับมีเพียงแต่มีลูกปัดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็หู
ค่ะ
กุญแจ
ค่ะ
พวงหูพวงกุญแจนะฮะ
ค่ะ
ที่อาจจะต้องซื้อจากภายนอกเข้ามา
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ แล้วใครเป็นคนออกแบบเนี่ย แบบแต่ละแบบเนี่ย อ่ะใครเป็นคนคิด
คุณมณะ
อ๋อเหรอฮะคุณมนาเป็นคนคิดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าตกตัวหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
33 39
30 39
ค่ะ
ก็ประมาณ40
ตัวใหญ่ก็
อ๋อขึ้นอยู่กับตัว
ค่ะตัวเล็กก็ 39ตัวเล็กๆค่ะ
เล็กก็30กว่าบาท ตัวใหญ่ก็ 59 อันนี้ถือว่าเป็นงานฝีมือ
ค่ะ
นะครับค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆครับท่านผู้ชมครับถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะทอหญ้าแฝกเนี่ยให้เป็นด้ายนะครับสักเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ ฝีมือในการที่จะประดิษฐ์